สวัสดีจ้า คลิปนี้พามาชมบริเวณรอบบ้านของเรานะ นี่รอบบ้าน มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย เห็นไหมเพื่อนๆ รอบบ้านเรา มีแต่ป่า อันนี้คือหน้าบ้าน หน้าบ้าน เพื่อนๆรู้จักไหม อันนี้คือต้นอะไร อันนี้คือต้นจันทร์ ลูกจันทร์อะ เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าจ๊ะ อันนี้บริเวณรอบบ้านหน้าบ้าน นี่คือหน้าบ้านเรา นี่คือข้างบ้าน จะพยายามไม่ให้มือสั่นนะจ๊ะ จะให้ดูบริเวณรอบๆบ้าน อันนี้คือข้างบ้าน บ้านเรามีแต่ป่า หน้านี้หน้าแล้ง อันนี้คือข้างบ้าน อันนี้ ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเราอยู่นอกบ้าน ไกลพอสมควร อันนี้คือที่นั่งพักผ่อน มีต้นไม้บ้างบางตา นี่คือห้องน้ำ นี่คือต้นมะละกอ ขึ้นเอง อันนี้แมว ร้องได้ทั้งวัน อันนี้บริเวณหลังบ้าน ก็จะปลูกอะไรบ้าง เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่มาก เพราะว่าอากาศมันแล้ง ตอนนี้พืชผัก ตายหมดเลย ตุยหมดแล้วจ้า อันนี้ก็มีต้นมะนาว อันนี้ก็ โอ้เหยียบตีนแม่ อันนี้ก็ต้นมะนาว อันนี้ต้นน้อยหน่า บริเวณหลังบ้านแห้งแล้งมาก ขานี่ยังรอด ยังไม่ตุย อะไรล่ะลูก ต้นมะกอ อันนี้คือมะละกอฮอลแลนด์ แต่ไม่รู้จะรอดปีนี้หรือเปล่า อันนี้น้องแมว ดูดูดู ไม่รู้แมวใครเหมือนกันมาอยู่ด้วย แต่ก็มีแมวก็ดี น่ารักดี ร้องได้ทั้งวัน นี่สวนหลังบ้านเราก็มีประมาณเท่านี้ ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องนิตาพาชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ